เอ๊ะ
สวัสดีครับ
มาบุลจีเลยอ่ามาละจีเลย
นะ
มาละจีเลยอ่า
สวัสดีครับคุณผู้ชมกินข้าว
อ่า
ตอนนี้อยู่ในป่านะครับ
กี่ครับ อ่า
ลั่นอะไร
ตอนนี้อยู่ในป่าลั่นแล้ว แต่เจ้าได้สองตัวเอาไหนเนี่ย
ได้สองตัวแล้วครับ
อ๋อได้สองตัวละ
ตัวละกิโล
ตัวละโลอันนี้โอ้แกงเห็ดถอบ
นี่ถอด
โอ้นี่ปลากระป๋อโอ้โห ปลากระป๋อ
เส้นไหล
แซ่หลายแซ่หลาย โอ้วันนี้พารุ่นน้อง อันนี้ตัวนี้ ชื่อจาจีนี่ชื่อจาจี
<laughs>
อันนี้
อยู่ปะ
จาเลจาเล โอ้ อันนี้มัน นี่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 ปล่อยกี่ข้างก่อนเหรอไป ไปเร็ว โอ้วันนี้พารุ่นน้องมาแอวป่ะ
อืม